ทิวา คุ้มแก้ว นายกพุทธสมาคมจังหวัดศรีสะเกษถวาย
อนุโมทนา ชื่นชมยินดี กับท่าน เจ้าคุณ
สงฆ์พระเดชพระคุณพระธรรมโมลี กำลัง ประกอบพิธีด้วย
ไปเรื่อยๆ8 9เทื่อคุณละ
เกหะวัตุมหิเข เต
และพิธีเปิดสะพานแขวนสมเด็จรัชมังคลานุสรณ์ และตำบลโคกจานในวันนี้ ตามที่วัดป่าพิมลมังคลาราม บำเพ็ญบุญกุศล ฝึกอบรมได้
ท่าน อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณพ่อเกษมสันต์แสงโค
อย่าเพิ่งเดินไปที่
เห็นบ่ได้บ่
เห็น เฮียนั่งได้ยกเลย ได้
แห่งแรกแห่งเดียวที่มีการก่อสร้าง
โอ้โห
นะครับ